สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำลูกหมูหวาน ใส่กระโปรงแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารัก ใส่เหรียญที่หลังได้ ใช้ริบบิ้นความยาว 31 นิ้ว 4 เส้นนะคะ แบ่งให้มีขนาด 9 มิลค่ะ แล้วก็มีผ้าลูกไม้นะคะทำเป็นกระโปรงความยาว 4 นิ้วครึ่ง กระดุม 2 รูทำจมูกนะคะ ขนาด 12 มิล มีปอมปอมไว้ทำหู ปอมปอมขนาด 14 มิลค่ะ แล้วก็มีลูกตากลิ้ง ลูกตากลิ้งมีกรอบ 8 มิล รายละเอียดการสั่งซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะลงข้อมูลไว้ให้ในคำอธิบายค่ะ คลิกดูได้เลย ก่อนอื่นก็จะมีเหรียญกรรไกร ปืนกาวค่ะ เริ่มทำตัวหมูกันก่อน เราพับครึ่งริบบิ้นนะคะ แล้วก็ตั้งฐาน 4 ค่ะ เส้นแรกตั้ง เส้นที่ 2 คล้อง เส้นที่ 3 คล้องจากด้านล่าง เส้นที่ 4 คล้องเข้าห่วงด้านซ้ายค่ะ ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง ได้ฐาน 4 แล้วทำฐาน 8 ค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลง พร้อมกับสอดล็อกริบบิ้นเลย บีบๆค่ะ ได้ฐาน 8 แล้วนะคะ หยิบขึ้นมา 4 เส้นค่ะ 1 2 พาดไป 3 พาดไป แล้วก็ 4 พาดไปค่ะ มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งหยิบ ขวาแรกปล่อยลง หยิบด้านล่างขึ้นมาแทน ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง แล้วก็หยิบขึ้นค่ะ ด้านบนมี4เส้นเหมือนเดิม ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่4เส้น 4เส้นนี้นะคะ เราจะสอดเข้าห่วง3เส้น อีกเส้นหนึ่งปล่อยลงไปก่อน เส้นถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกนะคะ เข้าห่วงแรกออกห่วง2สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3 นี่ค่ะได้ทรงนี้ ดึงนิดเดียวพอนะคะ แล้วก็คว่ำลงเราจะ สานลายขัด วนไปทางนี้นะคะ หยิบขึ้นมา1เส้นตรงหน้าเรา ข้าม1แล้วสอด เส้นที่1เส้นที่2ข้ามเหมือนกันค่ะแล้วก็สอด ทำไปเรื่อยๆนะคะ นับไปด้วยก็ได้ 3 4 5 6 7แล้วก็8ครบ8เส้นแล้วนะคะ เราจะสานแบบเมื่อกี้อีก1รอบนะคะ แล้วก็เริ่มนับ1ใหม่ ข้ามแล้วก็สอดเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8ค่ะ ครบ ทีนี้เราก็ตะแคงแล้วก็ดึงค่ะ จากนั้นเราจะทำการพาดสานนะคะ หยิบขึ้นมา1เส้น พาดไปนับไป1 2 3แล้วก็พาดไป เรียงเส้นไปเรื่อยๆ1 2 3 พาดเรียงไปเลยค่ะ ข้าม3ข้าม3สุดท้าย พาดมาเหลือด้านบน3เส้นค่ะ เส้นแรกเราเก็บนะคะสอดเข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด ดึง ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วง2เส้นสุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3ได้แล้ว พลิกขึ้นมาค่ะ ทีนี้ก็เก็บไป เก็บยาวไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกระโปรงฝั่งนี้ เก็บครบแล้วค่ะทีนี้เรา ทำกระโปรงบานกัน แหวกออกไปก่อน เห็นไหมคะเหลือไว้2เส้นด้านขวา วิธีการเราจะหยิบ เส้นด้านขวานะคะ จับแล้วพลิกลง พลิกลงแล้วยกขึ้นแบบนี้ ดึงลงมาเลยค่ะ แล้วก็ยกขึ้น อ้อมเส้นซ้ายนี้นะคะ อ้อมมาแล้วนับไป1 2 3เหมือนการเก็บริบบิ้นสอดไปแบบนี้ ไปทะลุฝั่งนู้น เนี่ยค่ะก็จะได้เป็นทรงลักษณะแบบนี้ อีกรอบนะคะ พับลงยกขึ้นสอดเก็บ นับ3ช่องดึง ข้าม ช่องซ้ายเสมอ ดึงไว้หลวมๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะคล้องไปเรื่อยๆถัดมาเลยเส้นนี้ถูกข้ามไปแล้วต่อไปทำหน้าที่เอาเส้นนี้ขึ้นมา ปล่อยมาทีละเส้นนะคะจะได้ไม่งง อ้อมเหมือนเดิม นับ1 2 3เหมือนเดิมสอด เส้นริบบิ้นโผล่มาเรียงกันแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็คล้องกันไป ฝั่งนี้คล้องต่อมาอีกหยิบอันนี้ขึ้น เราจะต้องข้ามนะคะ หยิบขึ้นข้าม เก็บ พอเก็บ3ริบบิ้นโผล่เรียงเส้นนี้จะลอดห่วงแล้วนะคะ ดึงไป ให้ลงไปใต้ห่วงนี้เลย อันนี้ก็ทะลุลอดห่วงเหมือนกัน แล้วก็ดูเส้นริบบิ้นให้มันออกเรียงกันนะคะ อ้อมไปครบเหลือเส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายไม่ต้องข้ามค่ะ บิดลงยกขึ้นแล้วลอดเข้าห่วงแรกนะคะที่เราทำไว้ ลอดขึ้นมา แล้วก็สอดเก็บนับไป3เหมือนเดิม ริบบิ้นโผล่ออกมาเรียงกันนะคะ นี่ได้ทรงนี้ พอได้ทรงนี้เราก็ค่อยๆค่อยๆขยับ แล้วทีนี้ก็มาดูด้านบน ด้านบนเราก็ดูกลีบว่ามันเป็นเกลียวดีไหมนะคะ ช่วยขยับ เป็นเกลียวดีแล้วเราดึงด้านบนอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ ได้แล้วก็เก็บริบบิ้น ทีนี้มาตกแต่งลูกหมูกันนะคะ เราติดกระโปรงให้ก่อน ได้กระโปรงแล้วทีนี้ติดหูค่ะ ข้างติดจมูกไปตรงกึ่งกลาง แล้วก็ลูกตานะคะ ติดไปข้างๆกัน ได้แล้วค่ะ วิธีการใส่เหรียญนะคะ ก็คว่ำลง แล้วก็สอดเหรียญลอดเบี่ยงเข้าไปแบบนี้เลย